จริงๆภาพ week เนี่ยมัน firm มาละ มันเบรกมาละ เบรกจริงเบรกหลอก ตอนนี้ week ผมยังไม่เห็น week ในการกลับมา retest ผมอยากให้ week กลับมา retest สักทีหนึ่งจะได้ firm ว่า ฉันไม่กลับลงต่ำกว่า 3,500 แล้วจริงๆนะ ก็ยังไม่เห็นนะครับ แต่ถามว่าจะไปเลยไปแบบไม่ retest ได้ไหมก็เป็นไปได้ นะครับ ก็เป็นไปได้ แต่ว่ายังไงซะ ถ้าเกิดว่ายังไม่กลับมา retest ภายในเดือนนี้ยังคงต้องระวัง นะครับ ยังคงต้องระวังว่าอาจจะเกิดแรงเทขายลงมาระยะหนึ่งกลับมา retest ก็ได้นะครับ ตอนนี้มองใกล้ๆเนี่ยผมมองว่า 3,600 ก็อาจจะมีโอกาสที่จะ retest เล็กๆนะครับ เดี๋ยวใน time frame เล็กๆ พาดูอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าราคาจะลงถึง 3,500 ลงมา retest ลึกแล้วค่อยไปต่อก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องแปลกในการที่ราคาจะ พักกลับมาบ้าง ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แล้วค่อยไปต่อ ก็เป็นไปได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระวังกันสักนิดนึง เพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ราคามันก็ไม่ได้สามารถที่จะถีบตัวเองขึ้นไปได้แบบแข็งแรงเหมือนในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วอย่างที่ผมบอกว่าราคาปรับตัวบวกขึ้นมา 3-4 สัปดาห์ต่อเนื่องแบบนี้เนี่ย มันควรพักบ้างไหม ถูกไหม ควรพักบ้างไหม อันนี้เอาแค่พักนะครับ ไม่ใช่การลงนะ มันควรพักบ้างไหม แล้วก็ค่อยไปต่อ หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอสังเกตกันดูนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวภาพเล็กๆจะมีจุดที่มันจะต้องเบรกแล้วจะต้องพักกลับลงมา ตอนนี้ให้ฐานเล็กๆไปก่อนสัก 3,600 นะครับ ถ้าเกิดในช่วงสัปดาห์ เราอาจจะมองรับสำคัญที่ 3,600 ไปก่อน นะ อาจจะมาพักลงมาช่วงสักจันทร์อังคาร แล้วเดี๋ยวพุธพฤหัส ค่อยมองว่าอาจจะค่อยขึ้นต่อนะครับ เพราะนั้นช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยผมยังมองว่า ราคาน่าจะรอข่าว นะครับ ราคาน่าจะรอข่าวแล้วก็อาจจะมีแรง พักลงมาบ้างลดความเสี่ยง ก่อนที่ จะประกาศตัวเลขนะครับ ก็อาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้างในช่วงต้นสัปดาห์ นะครับ แต่โดยรวมยังมองเป็นขาขึ้นนะครับ ยังเป็นขาขึ้นแค่ พักเล็กๆเท่านั้นเองนะครับนะเพราะนั้น ตอนนี้ แนวรับเร็วๆตรงนี้ ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ 3,600 3,500 แนวของ day อยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิด day เลยฐานเลยก็ 3,500 ทำไมผมมองว่าอาจจะมีการพักบ้างช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสั้นๆอาจจะไม่ได้ยาวมากหรอก เพราะว่าเทรนด์ขึ้นมันแข็งแรงนะครับ ตอนนี้ day ขึ้นทดสอบ 127% แล้วครับฟิโบนัชชีชุดใหม่ของเรา นะครับที่บริเวณ 3,650 นี่คือต้าน เป้าหมาย 127% ของ day มันก็เลยทำให้ผมมองว่าอ่ะถ้างั้นก่อนจะไปต่อคือมองว่าไปต่อนะครับ คือใจผมอ่ะผมยังมอง 3,800 นะ เดี๋ยว 3,800 เดี๋ยวเปิดให้ดูมีอะไร ใจผมยังมองว่าไป 3,800 แต่ว่า ก่อนจะไปเนี่ย มีย่อมีพักก่อนไหม มีย่อมีพักก่อนไหมสักทีก่อนไหม แล้วก็ค่อยไป นั่นคือสิ่งที่มองไงเพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันขึ้นมา 3-4 สัปดาห์ต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนที่แล้ว ขึ้นมาต่อเนื่องเลย ยังไม่พักเลย นะครับเพราะนั้นผมมองว่าถ้างั้นขึ้นมาเล่นเป้าแล้ว127ก็เล่นแล้ว แล้วเริ่มส่งสัญญาณในลักษณะที่แบบติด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 เนี่ย ถ้างั้นเอาเล็กๆขอเล็กๆสั้นๆไวๆ 3,600 แล้วก็ดีด คิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าทะลุไฮเลย break high ขึ้นเลยไปต่อนะครับ ตอนนี้ผมให้แค่ 3,650 ถ้า break ต่อไปเลยก็ไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่หลุด 3,650 อ่ะผมมองเอาเล็กๆแค่นี้แค่นี้แล้วก็ ค่อยหาจังหวะเข้ารับแล้วก็ follow กันต่อ นะครับเพราะว่าจากพฤติกรรมในช่วงปี2ปีที่ผ่านมามันชอบทำแค่นี้แหละ เล็กๆย่อเล็กๆแล้วก็ไปเลย นะ ในช่วงพฤติกรรมการวิ่งนะครับถ้าเราไปสังเกตการวิ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย นะครับก็จะย่อน้อย นะครับย่อน้อยมีย่อบ้างเล็กๆย่อบ้างเล็กๆแล้วก็ไปเลยเห็นไหม ย่อบ้างเล็กๆแล้วก็ไปเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ช่วงที่มันวิ่งมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดจะแข็งแรงจริงๆจะไปเอาเป้า 3,800 จริงๆก็ แค่นี้ 3,800 เป้าหมายที่ผมเล็งๆอยู่ก็คือ 161.8% ครับ 3,850 ครับ สถานีถัดไป